คือพี่สาวปิมเรียนครูเจี๊ยบใช่ไหมคะ แล้วก็พี่แบมสอบได้แปดภายในระยะเวลาแค่แบบคอร์สเดียวแล้วก็แบบคะแนนถึงได้หนูก็เลยแบบโอเคก็ give it a shot ประมาณนี้ค่ะ
อื มหลังจากเรียนจบคลาสเขามา mock เนี่ยโอ้คะแนนเขาสวยมากเลยนะครูจะ expect ไว้เลยไม่มีทางต่ำกว่าแปดแน่นอน คือยังไงเจ็ดเนี่ยลอยลำ
จะเจ็ดเท่าไหร่หรือจะแปดแต่เกินเจ็ดหนูแบบ happy แล้วแล้วหนูแบบเต็มที่กับตรงนั้นแล้วจริงๆหนู
แต่ครั้งแรกได้ overall เจ็ดจุดห้า ในการเตรียมตัวแค่เดือนเดียว
สิบวัน
หลังจากสมัครแล้วเข้าคลาสวันแรกหลังจากทำ research แล้ว
เข้าคลาสวันแรกก็คือแบบทุกคนคือแบบมาเรียนแล้วแบบทุกคนสมาธิดีมากทุกคนแบบโฟกัสกับตัวเองคือแบบไม่มีใครหลุดเลยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบเราต้องแบบตั้งใจเรียนมากขึ้น
ต้องถามว่าครูจะมีช่องว่างให้ให้ใครหลุดบ้างไหม
ไม่มี <laughs> เพราะครูเจี๊ยบก็จะแบบแอะทำไมไม่จดทำไมไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
น้องปริมเนี่ยเด็กแถวหน้าจำได้เธอจะแบบนั่งคลาสแรกอยู่หลัง
อยู่หลังเพราะว่ามาสาย
แล้วพอมาสายเลยโดนนั่งหน้าพอหลังจากนั่งหน้าปุ๊บครูเจี๊ยบก็ไม่ปล่อยให้ไปนั่งหลังอีกเลย
ใช่
กลุ่มเด็กส่วนใหญ่ก็คืออย่างที่บอกคือทุกคนเนี่ยที่จะมาเจอครูเจี๊ยบเนี่ยส่วนใหญ่คือรู้อยู่แล้วมีโฟกัสและเป้าหมายที่ชัดเจนว่าฉันจะต้องมาเพื่อให้ได้ IELTS แล้วทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคอร์สครูเจี๊ยบจะไม่มีแบบปูพื้นฐาน
อ๋อใช่ใช่
ฉะนั้นจะมามัวพิลี่พิไลค่อยๆไปไม่ได้คือทุกคนมาต้องแบบพร้อมที่จะแบบรับเอาเนื้อหาเพราะเขารู้แล้วว่าอีคอร์สสั้นๆเนี่ยมัน
เพราะมันแค่แบบสิบวันเองเนาะใช่
ใช่สิบครั้งเนี่ยครั้งละสามชั่วโมงเนี่ยแสดงว่าเนื้อหาทุกอย่างเนี่ยมันอัดอยู่ในนั้นแล้วน้องปริมเลือกเรียน
มันจะรวบรัด
ช่วงปิดเทอมเรียนช่วงปิดเทอมคือเรียนอาทิตย์ละสองวันด้วยนะเรียนเสาร์อาทิตย์ก็จะมาทุกวันเสาร์ถูกไหมคะมันอันนั้นจะสิบอาทิตย์ แต่น้องปริมคือมาเรียนจันทร์พฤหัสถ้าจำไม่ผิด
ใช่ใช่จันทร์พฤหัส
อ่าจันทร์พฤหัสก็คืออยู่กับครูเจี๊ยบอะแล้วตอนเย็นต้องกลับไปรีบทำการบ้านเลย
การบ้านเป็นยังไงครับ
สำหรับปิมปิมรู้สึกว่าแบบ workload มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น คือปิมมองว่าถ้าเราอยากได้สกอร์ดีๆอะเราก็ต้องยอมแลกมันมา มันคือสิ่งที่เราต้องต้องแบบต้องแลกแล้วเราต้องรู้อยู่แล้วว่ามันต้องทำเลย ก็คือถ้าแบบถ้านั่งคำนวณเวลาจริงๆแล้วอะสมมติเราจับเวลาทำแบบ reading ชั่วโมงหนึ่ง writing ชั่วโมงหนึ่งคือมันแค่สองชั่วโมงอะคือมันไม่ได้แบบเยอะเลยสำสำหรับตัวปิมนะ คือคลาสแรกๆอะครูเจี๊ยบจะยังไม่ให้ band score แต่หนูว่าแบบ
อยากรู้อยากรู้
หนู หนูว่าแบบหนูก็แบบดื้อไงหนูก็เลยไปถามแบบเออแบบครูเจี๊ยบบอกมาเลยคือคือเหมือนครูเจี๊ยบเขาน่าจะกลัวแบบเด็กๆแบบถอดใจมั้งแต่หนูว่าก็บอกเขาว่าแบบเออครูเจี๊ยบตรวจแบบบอกเป็นตัวเลขมาเลยได้ไหมคือหนูว่าจะแบบหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนที่
ใช่
work well under pressure อะค่ะคือถ้ามีแรงมากดดันว่าโอเคมันยังไม่ดีพอหนูก็จะแบบรีบ
อืม
push ตัวเองให้มันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำครั้งแรกครูเจี๊ยบให้หนูแบบห้าหนูก็เลยแบบห้าไม่ได้แล้วหนูก็เลยแบบรีบแบบ
ใช่
push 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 ตัวเองให้
คือวันที่เขามา mock หลังจากเรียนจบคลาสเขามา mock เนี่ย โอ้คะแนนเขาสวยมากเลยนะ คุณจะ expect ไว้เลยไม่มีทางต่ำกว่าแปดแน่นอนคือยังไงเจ็ดเนี่ยลอยลำเจ็ดเนี่ยชิลอยู่แล้วชิลแน่ๆด้วยความที่เราสอนเขามาแล้วเราเห็นพัฒนาการเขามาตลอดแต่ก็มีเตือนเขาแหละว่า เรื่องตื่นเต้น
คือตอน mock ปิมนั่งอยู่ในห้องคนเดียว แล้วไม่มีใครมาคุยกับปิมเลย
ใช่
ปิมนั่งแบบโซนอยู่ในโลกของตัวเอง หนูก็นั่งทำอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเหมือนได้ข้อสอบจริงมันก็จะมีคนข้างๆดินสอกุกกักกุกกักกุกกักก็อาจจะเป็น distraction ที่หนูรู้สึกว่าเราก็ control environment ไม่ได้ แต่หนูก็รู้สึกว่า I wish I could have controlled myself better ณตอนนั้น
แต่ครั้งแรกได้ overall เจ็ดจุดห้า ในการเตรียมตัวแค่เดือนเดียว
สิบวัน
เดือนเดียวคือแบบว่าสิบครั้งที่มาเรียน สอบเสร็จปุ๊บผลคะแนนออกปุ๊บก็บินเลยใช่ไหม
ตอนนั้นที่คะแนนออกอะหนูโทรหาครูเจี๊ยบหนูก็แบบพี่ฝนบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยได้ไหมหนูแบบไม่ได้หนูจะบินตอนนี้
หนูหนูจะบินแล้ว <laughs> บินวันคะแนนออกอะไรเงี้ย คือยังบอกเขาเลยเดี๋ยวถ้าชิลๆสบายๆแล้วไปอีกสักรอบอ่ะ listening อ่ะทีละอันเอา
ซึ่ง
listening ก่อน
listening เหรอของ
ชอบเทคนิคไหน
เราต้องอ่านคำถามสองรอบให้ให้แบบเราต้องอ่านสองรอบก่อนที่เทปจะเริ่มคือหนูรู้สึกว่าถ้าหนูไม่ได้เทคนิคนั้นอะ listening อาจจะแบบน้อยกว่านี้
เออ
ใช่เพราะว่าแบบอย่างน้อยเราก็จะได้รู้ว่าโอเคเจอคำเนี้ยมันก็ somewhere there ประมาณนั้น
อืมอ่ะแล้ว reading
reading ก็ reading ก็สามประโยคอยู่เพราะบางทีแบบเราอาจจะไม่ได้แบบล็อกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีมันก็จะมีแบบ distracting sentences แบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูแบบประโยครอบๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้สึกว่าเทคนิคนั้นก็ก็สำหรับพิมก็ว้าวเหมือนกัน
อืม อืมมา writing
writing ก็
<laughs>
จริงๆมันค่อนข้างจะเป็น pattern อะหนูก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าแบบ if it's like a trick อะแต่มันเป็นสิ่งที่แบบทุกคนต้องทำอยู่แล้ว
อ่า
สำหรับหนู
ใช่เพราะว่าเวลาครูจะสอนครูก็จะบอกเลยอ่ะ intro คือ paraphrase ทุกคนรู้อยู่แล้ว paraphrase มี pattern ให้ด้วยหรือ overview ให้จำเลยถ้าเป็น map ให้ดู main change ถ้าเป็นกราฟให้ดูอะไรให้ท่องอะไร
ใช่ ให้ท่อง
trend อะไร
มากน้อยเด่นด้อยเปรียบเทียบ
แต่แล้วก็จะมีเหมือนแบบให้ภาพเปลี่ยนยังไงแต่ไม่แบบเทรนด์รวมมากน้อยเด่นด้อยเปรียบเทียบเด็กเขาจะดึงข้อมูลเป็นไม่ว่าภาพมันจะเปลี่ยนแบบไหนคนเนี้ยเราเห็นเลยในกระดาษเขาว่าเขาก็จะมีแบบจดละเอียดอะเวลาครูเจี๊ยบสอนเขาจะจดละเอียดแล้วเขาก็จะแบบทำลูกศร mind map ทุกอย่างเหมือนกับที่เราไกด์เลย
คือเวลาแบบหนูทำ writing อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ คือถ้าสมมติหนูอยากส่งไปทั้งหมด เพราะว่าถ้าแบบเราหนูส่งไปแค่ที่หนูเขียนไปอย่างเดียว สมมติหนูผิดตั้งแต่ไอเดียตั้งแต่ draft เขาจะได้รู้ว่าอ๋อมันผิดตั้งแต่ตรงนี้ใบต่อมันก็เลยผิดอะไรแบบเนี้ยค่ะ หนูคิดว่าถ้าส่งทั้งหมดที่มีไปมันก็ดีกว่า
อ่ะ speaking
speaking ก็ของครูนกก็คือครูนกเน้นย้ำแบบตลอดว่าแบบ you have to pronounce every single word correctly แบบ s's เลยแบบเติม ed หรือว่าแบบ
อือหือ
don't drop the consonants สำหรับหนู
อือหือ
เหมือนตอนคืนก่อนสอบหนูไม่ได้อ่านอะไรเพิ่มแล้ว หนูแค่แบบเอาที่หนูผิดอะมานั่งดูว่าโอเคตรงนี้ผิดตรงนี้ผิดตรงนี้ผิด หนูก็ได้ไม่ได้รู้สึกแบบกังวลหรือกดดันอะไรค่ะคืออย่างที่หนูบอกหนูต้องการแค่แบบเกินเจ็ดใช่ไหมคะแล้วหนูรู้สึกว่าหนูแบบมันหนูเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะแบบมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วหนูก็เลยแบบโอเคแบบจะเจ็ดเท่าไหร่หรือจะแปดแต่เกินเจ็ดหนูแบบ happy แล้วแล้วหนูแบบทำความรู้สึกว่าแบบหนูเต็มที่กับตรงนั้นแล้วจริงๆหนูก็เลยแบบไม่ regret อะไรเลยแบบ
ก็ยังบอกเขาว่าโอ๊ยไม่ต้องห่วงยังไงยังไงก็ไม่ต่ำกว่าเจ็ดอยู่แล้วครูลุ้นแปดด้วยซ้ำ
ปิมก็มีพื้นฐานระดับหนึ่งแต่ปิมอยากสอบรอบเดียวจบอะปิมไม่อยากมานั่งแบบทำหลายๆรอบอะแบบ just get it done with ถ้าแบบมาแล้วมาเอาเทคนิคแล้วก็ไปสอบแล้วก็ให้มันแบบจบไปแล้วเอาเวลาไปทำอย่างอื่นน่าจะแบบ productive กว่าสำหรับหนูค่ะ
แล้วคือเด็กทุกคนเนี่ยหลาย ๆ ครั้งเด็กทุกคนจะกลัวเหมือนตั้งตั้งธงไว้กับ IELTS ว่าพอมันต้องมีทั้งฟังพูดอ่านเขียน เขาก็จะรู้สึกเหมือนแบบไม่มั่นใจ แล้วบางครั้งไปเจอเหมือนแบบคนบอกว่า โอ้ยต้องปูพื้นฐานก่อน ปรับพื้นฐานก่อนนู่นนี่นั่น และเนี้ยเรามาเป็นเหมือน living proof ให้เห็นว่าก็ก็มีเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นอะแล้วก็ไปเรียนเตรียมสำหรับ IELTS เลย ในเวลาแค่เนี้ยเขาก็ได้ผลอันนี้ออกมา แต่คือไม่ใช่ทุกคนจะเหมือนน้องปริมที่เรียนหนึ่งเดือนแล้วส่งแล้วสอบเลย คือเราก็ต้องมองด้วยว่าบางทีเนี่ย timing ของเราหรือเรื่องของ devotion การอุทิศกับเนื้อหาอะไรเงี้ยหรือการวางแผนในชีวิตของเราบางทีต่าง ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าใครรู้สึกว่าไม่รู้จะปรึกษาอะไรยังไงใครถามได้ครูจะยินดีช่วย
พี่ฝนค่ะ <laughs> แต่หนูว่าแบบหนูไม่ได้รู้แบบเบอร์หรืออะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวให้
ขึ้นเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้
ขึ้นให้ละกันพี่ฝนไลน์พี่ฝน
ไลน์ ไลน์พี่ฝนเลยไลน์พี่ฝนจะเป็นคนดูแลเรื่องตารางแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นคนให้คำแนะนำแนะแนวที่เหมือนครูเจี๊ยบเลยบางคนนึกว่าคุยกับครูเจี๊ยบอยู่นะฉะนั้นรับรองได้ว่าจะได้รายละเอียดครบถ้วน
มีคนแบบว่าอยากคุยกับน้องปิมคุยได้ไหมครับ
ก็ทักมาได้ค่ะ ก็ช่องทาง Instagram ก็ prim จุด srt ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้เดี๋ยวขึ้นไว้ให้
ขึ้นมาให้ตรงนี้ค่ะ
เผื่อแบบว่าเอ้ยอยากสอบถามข้อมูลครูเจี๊ยบแต่ว่าไม่อยากถามครูเจี๊ยบอยากถามน้องปริมมากกว่า
อ๋อได้ทักมาได้
ห้ามเมาชนะ
ไม่เมาไม่มีเมาก็มาแต่เรื่องดีๆจ้า
แบบว่าเดี๋ยวพอหลังเมาปุ๊บแอบเมาว่าฉันทำอะไรเปิ่นๆในห้องบ้าง ก็อวยพรให้หนูประสบความสำเร็จในทุกช่องทางทุกวิถีทางที่หนูเลือกหมายถึงเรื่องของการเรียนการทำงานทุกอย่างหนูเป็นคนเก่งอยู่แล้ว และหนูเป็นคนตั้งใจอยู่แล้วครูจะเชื่อว่าทุกอย่างที่หนูเก็บเล็กผสมน้อยมาหรือตั้งใจหรือมุ่งมั่นทำยังไงไงหนูก็ประสบความสำเร็จลูกเพียงแต่ว่าจะเร็วหรือจะช้า แต่ยังไงไงครูเจี๊ยบจะรอดูความสำเร็จของหนูในทุกย่างก้าวทั้งเรื่องของการเรียนเรื่องของชีวิตการทำงานขอให้ประสบความสำเร็จในทุกอย่างที่ตั้งใจลูก
ได้ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ